สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแอบพาทุกคนค่ะมาอยู่กันที่จังหวัดระยองค่ะพามาเยี่ยมชมโครงการบ้านธาดาทาวน์โลโก้กันค่ะซึ่งโครงการธาดาทาวน์โลโก้นะคะตั้งอยู่บริเวณโซนปลวกแดงค่ะมีแบบบ้านให้เลือกมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นบ้านทาวน์เฮาส์หนึ่งชั้นบ้านทาวน์เฮาส์สองชั้นหรือว่าบ้านแฝดสไตล์บ้านเดี่ยวนั่นเองค่ะโอ้โหเรียกว่าน่าอยู่ทุกแบบเลยนะคะ
โครงการนะคะตั้งอยู่บนทำเลที่ใกล้ที่ทำงานที่สุดในโซนปลวกแดงเลยค่ะ ตั้งอยู่บริเวณเส้นถนนใหญ่คลองกล่ำปลวกแดง เยื้องโรงงาน แอล จี ห่างจากแยก Easy Plaza สอง เพียง สอง นาทีค่ะ เดินทางได้สะดวกสบาย ใกล้ที่ทำงานไม่ว่าจะเป็นนิคมอุตสาหกรรม อีสเทิร์นซีบอร์ดระยอง เหมราชใหม่ และอมตะซิตี้นั่นเองค่ะ อีกทั้งนะคะยังใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เช่น ห้างสรรพสินค้า ซี เค Plaza โรงพยาบาลปลวกแดง ทำให้ใครนะคะที่กำลังมองหาบ้านสักหลัง อยู่ใกล้ที่ทำงาน ไม่ต้องเร่งรีบเดินทาง ตื่นทีหลังแต่ถึงที่ทำงานก่อน แอร์แนะนำที่นี่เลยค่ะ ต่อมานะคะเป็นส่วนของฟิตเนสแล้วก็คลับเฮาส์ออกแบบดีไซน์เรียบหรูด้วยโทนสีขาวค่ะ มีสระว่ายน้ำแยกสระเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ให้ด้วย ตรงพื้นที่สีเขียวนะคะ สามารถวิ่งออกกำลังกาย ปั่นจักรยาน หรือทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัวได้อีกด้วยค่ะ ธาดาทาวน์โลโก้นะคะ มีบ้านด้วยกันทั้งหมด สาม แบบค่ะ ก่อนที่แอร์จะพาทุกคนเข้าไปชมบ้านภายในค่ะ เรามาดูดีไซน์ภายนอกกันก่อนดีกว่าค่ะ บ้านแบบแรกค่ะ ที่แอร์จะพาทุกท่านมาชมกันนะคะ คือบ้านทาวน์เฮาส์ขนาด หนึ่ง ชั้น เรียกว่าบ้านแบบเซนนั่นเองค่ะ บ้านแบบเซนมีพื้นที่ใช้สอยขนาด เจ็ดสิบหกจุดแปดห้า ตารางเมตรค่ะ หน้าบ้านกว้างขนาด หก เมตรนะคะ นอกจากนั้นยังมีพื้นที่ใช้สอยหน้าบ้านค่ะ ที่เป็นพื้นที่สีเขียว สามารถทำกิจกรรมยามว่างได้ ส่วนทางด้านขวามือค่ะ มีโรงจอดรถค่ะ มาพร้อมกับหลังคาจอดรถให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในบ้านกันเลยค่ะ เข้ามาในบ้านแล้วนะคะ จะเจอกับห้องรับแขกค่ะ ที่มีความกว้างถึง สาม เมตรค่ะ นอกจากนั้นมาพร้อมกับประตูกระจกค่ะ ที่ให้ความรู้สึกโปร่งโล่งสบายอีกมากๆค่ะ ถัดมาทางด้านนี้นะคะ จะเป็นโซนของโต๊ะทานข้าวค่ะ ที่ทางโครงการค่ะ จัดสรรไว้ได้อย่างลงตัว ทางด้านขวามือของแอร์ค่ะ เป็นโซนห้องนอน ห้องนอนมีด้วยกันทั้งหมด สอง ห้องนอนค่ะ มีพื้นที่ใช้สอยกว้างนะคะ แล้วก็จัดตกแต่งได้อย่างสวยงามค่ะ และนี่คือห้องนอนนะคะที่แอร์พูดถึงเมื่อสักครู่นี้ค่ะ นอกจากจะสามารถวางเตียงขนาด ห้า ฟุตได้แล้วนะคะ ยังตกแต่งด้วยโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ชั้นวางทีวี หรือว่าตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ได้อีกด้วย เห็นไหมคะว่าห้องมีขนาดกว้างขวางมากๆเลยค่ะ ห้องน้ำนะคะ ทางโครงการได้แยกส่วนเปียกและแห้งไว้ให้อย่างลงตัวค่ะ สุขภัณฑ์ที่ใช้เป็นของคอตโต้ ส่วนก๊อกน้ำฝักบัวสายฉีดชำระใช้ของเฮเฟเล่ค่ะ ส่วนด้านหลังบ้านนะคะ จะเป็นพื้นที่ซักล้างค่ะ ที่ทางโครงการได้จัดถังสำรองน้ำไว้ให้ในทุกๆหลังทุกๆแบบเหมือนๆกันเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะ แอร์พาทุกท่านนะคะ มาอยู่กันที่บ้านแบบที่สอง คือบ้านแบบโซนั่นเองค่ะ บ้านแบบโซนะคะ เป็นทาวน์เฮาส์ขนาด สอง ชั้น มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดสองศูนย์ ตารางเมตรค่ะ พื้นที่ถนนกว้าง สิบสอง เมตร หน้าบ้านกว้าง ห้า เมตรค่ะ แถมมาพร้อมกับที่จอดรถได้ถึง สอง คันค่ะ และยังมีหลังคาจอดรถนะคะ เต็มพื้นที่ให้อีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ และตอนนี้นะคะ แอบพาทุกคนค่ะมาอยู่กันที่บ้านตัวอย่างแบบโซค่ะ บ้านตัวอย่างแบบโซนะคะ ภายในบ้านกว้างถึง ห้า เมตรเลยค่ะ จัดแต่งได้อย่างลงตัวนะคะ ด้วยโซฟาเบดชุดใหญ่เลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังมีกระจกรอบด้านอีกด้วยค่ะ ให้ความรู้สึกโปร่งแล้วก็สบายตาค่ะ เมื่อเราเดินขึ้นมาด้านบนนะคะ จะสังเกตได้ว่าพื้นไม้ลามิเนตมีความหนาถึง สิบสอง มิลลิเมตรเลยค่ะ ข้างบนจะแบ่งออกเป็น สอง ห้องนอน ห้องแรกจะเป็นห้องนอนใหญ่ค่ะ ในส่วนของห้องนอนใหญ่มีขนาดความกว้างมากเป็นพิเศษเลยล่ะค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของห้องนอนเล็กค่ะ แต่แอร์รู้สึกว่าไม่ได้เล็กเลยนะคะ เพราะว่าวางเตียงนอน ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง และยังมีพื้นที่เหลือรอบด้านแบบสบายๆเลยค่ะ และบ้านแบบที่สามนะคะ ที่แอร์จะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมกันค่ะ คือบ้านแฝดสไตล์บ้านเดี่ยว เรียกว่าบ้านแบบแชร์ค่ะ บ้านแบบแชร์นะคะ มีผนังติดกันเฉพาะโซนบริเวณห้องครัว และก็ห้องเก็บของค่ะ พื้นที่ใช้สอยในบ้านนะคะ กว้างถึง หนึ่งร้อยสี่จุดเก้าศูนย์ ตารางเมตรค่ะ ถนนหน้าบ้านกว้างถึง สิบสอง เมตร ยังมาพร้อมกับที่จอดรถได้ถึง สอง คันค่ะ แถมทางโครงการนะคะ ยังแถมหลังคาโรงจอดรถเต็มพื้นที่ให้อีกด้วยในทุกหลังเลยค่ะ พื้นที่สีเขียวอย่างที่เห็นบริเวณรอบบ้านนะคะ กว้างขวางมากๆ ไว้ใช้ทำกิจกรรมวันหยุดกับครอบครัวได้ค่ะ เดี๋ยวแอร์จะพาทุกท่านนะคะ ไปชมกันค่ะว่าไอเดียการแต่งบ้านแบบแชร์นี้เป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ มาถึงโซนแรกค่ะที่แอร์อยากจะแนะนำทุกท่านนะคะ คือโซนห้องรับแขกหรือว่า living room นั่นเองค่ะ โซนห้องรับแขกนะคะเขามีไอเดียตกแต่งได้อย่างลงตัวมากๆ ห้องกว้างขวางค่ะ แล้วก็ใช้โทนสีที่อบอุ่นหรูหราค่ะ ด้านหน้ามีประตูกระจกขนาดใหญ่นะคะ ให้ความรู้สึกโปร่งโล่งสบายค่ะ เรียกว่าเหมาะกับการทำกิจกรรมวันหยุดในครอบครัวมากๆค่ะ เดี๋ยวแอร์จะพามาดูกันที่โซนถัดไปค่ะ เป็นโซนห้องครัว แล้วก็โซนโต๊ะรับประทานอาหารกันค่ะ มาถึงตรงนี้นะคะ ทางโครงการค่ะจัดแต่งเป็นโซนโต๊ะรับประทานอาหารค่ะ ที่สามารถวางโต๊ะขนาดใหญ่ได้เลยนะคะ แถมยังมีพื้นที่ใช้สอยเหลือๆให้อีกด้วยค่ะ ถัดมาทางด้านนี้ค่ะ จะเป็นส่วนในโซนของห้องครัว ซึ่งโครงการนี้มีการออกแบบพื้นที่ตรงนี้ค่ะ ให้กลายเป็นเคาน์เตอร์ในการจัดเตรียมอาหารสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ มาถึงห้องนอนห้องแรกนะคะ ที่แอร์จะพาทุกท่านมาชมกันค่ะ เป็นห้องนอนที่มีขนาดความกว้างแล้วก็ใหญ่มากๆนะคะ สามารถจัดวางเตียงขนาด king size ตู้เสื้อผ้า แถมยังมีพื้นที่เหลือๆบริเวณรอบเตียง ให้ตกแต่งเพิ่มเติมได้ค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังมีหน้าต่างบานใหญ่ค่ะ ให้ความรู้สึกโปร่งสบายมากๆ พร้อมกับห้องน้ำในตัวอีกด้วยที่แบ่งแยกโซนเปียกและโซนแห้งอย่างชัดเจนค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นส่วนของห้องนอนเล็กที่มีขนาดรองลงมาจากห้องนอนใหญ่ค่ะ สามารถจัดวางเตียง โต๊ะเครื่องแป้ง ตู้เสื้อผ้า อีกทั้งมีหน้าต่างรอบด้านค่ะ สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากได้ในส่วนของรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ สามารถเข้ามาสอบถามได้ที่สำนักงานขายธาดาทาวน์โลโก้ค่ะ เปิดทุกวันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกาค่ะ หรือว่าจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งค่ะ ทางแฟนเพจ Facebook ธาดาทาวน์โลโก้ปลวกแดงค่ะ หรือว่าตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะคะ ใครที่อยากหาบ้านดีๆสักหลังค่ะ แอร์แนะนำโครงการธาดาทาวน์โลโก้ปลวกแดงค่ะ มีแบบบ้านให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สาม แบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทาวน์เฮาส์หนึ่งชั้น ทาวน์เฮาส์สองชั้น และบ้านแฝดค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แอร์ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ